ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นให้รันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมตี๋สนมนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันไป นานพอสมควรนะครับผมคลิปนี้นะครับจะมาใส่หน้ากากเจ้าบักเหลี่ยม วี อาร์ นะครับผม ก็เราก็ได้ซื้อหน้ากากมานี่ตัวนี้ อันนี้เป็นมือสองนะครับผมนี่ คลิปนี้ เราจะมาทำสี นะครับในงบแบบงบประหยัดนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงสีรองพื้นกันก่อนนะครับผมไป โอเคนะครับผมเราก็ได้รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ก็เดี๋ยว ทิ้งไว้แห้งสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลงสีจริงกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ลองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเอามาประกอบ ทีแรกว่าจะ ลองพื้นเสร็จแล้วว่าจะทำสีเลย ลองพื้นเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บเลยทุกคน ก็คงน่าจะเป็นวันต่อไปครับที่จะได้ลงสีจริงนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผมนี่ก็เลยลองลองเอามาใส่ดูนะครับผมนี่ก็ได้ประมาณนี้ นี่ ก็เหลือ ตัวบังไม้นะครับยังไม่ได้ซื้อมา นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แวบ นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยลงสีจริงแล้วค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็น วันที่สองแล้วนะครับวันนี้จะมาลงสีจริงกันวันนี้ฟ้าเปิดแล้วนี่ดู แดดโคตรดีเลย นะครับผม อ่ะ ได้เวลาที่เราจะมาลงสีจริงกันแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่ หนใด ยามลมโชยมา พระใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรัน
โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับลงสองรอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราให้แห้ง ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลง แลกเกอร์กันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนะครับผมนี่ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับผม โคตรเตี้ยเลย <laughs> นะครับผมนี่ อ่า มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ทำไมในกล้องมันเป็นออกสีน้ำเงินน้ำเงินวะแต่ที่จริงมันเป็นสีม่วงนะครับทุกคน นี่หลายคนถามว่าโช้คหน้าตัดกี่นิ้ว ก็ตัวนี้ตัดโช้คหน้าเป็นของโซนิกนะครับตัดสามนิ้ว นะครับผมแล้วก็ไล่น้ำมันใหม่นะครับผมให้มันแข็งกว่าเดิมไม่งั้น เวลามันยุบตัวเนี่ยไอตัว หน้ากากเนี่ย มันจะถูกับบังโคลนนะครับผม มา นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ดูแบบดูดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ ได้อยู่ได้อยู่ เออ
ยามลมโชยมา พัดใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่รัน
อันนี้ก็ใช้งบ ไปประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ในการทำสีตัวนี้
ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณน
โอเคครับผมเดี๋ยวผม ถ่ายรูปรวมๆให้ดูนะครับผม
ำรักรักรักใครฝากคำมาคำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด ยามลมโชยมา พระใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่รันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวนห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาคำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเย คอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด